สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับวันนี้นะครับเราจะไปร่วมกิจกรรมนะครับพาลูกค้าไปร่วมกิจกรรม test drive นะครับขับรถที่สนามบุรีรัมย์นะฮะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ
เราจะไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้แหละ
รอบนี้มันนะครับ
รอบนี้ชิดซ้ายครับ
เดี๋ยวพอรับรถแล้วมาขับสักรอบไม่เอา
ออกมาซ้ายครับแล้วก็สลับ
ไม่เอา ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับเราก็นี่เหมาร้านกาแฟเลยนะครับให้ลูกค้า เดี๋ยวเข้าไปทานกาแฟข้างในนะฮะ สำหรับเมนูนะฮะของร้าน The Coffee Club นะฮะ ก็จะเป็นอาหารให้ลูกค้าทานนะครับรองท้องระหว่างรอขึ้นเครื่องนะฮะ ถึงแล้วนะครับท่าอากาศยานบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านท่าอากาศยานบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์โดยปลายสถานีภูเขาไฟท่าอากาศสูงโดยโรงแรมได้สนามบุรีรัมย์
อ๋อตอนนี้เรามาถึงที่สนามแล้วนะครับ ก็จะมีการ ถ่ายรูปรวมกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะเข้าไปด้านใน
แยะเลย นะครับสีส้มหรือว่ากรวยจราจรนี่นะครับก็จะเป็น เส้นทางนะครับที่เราจะทำการฝึกฝนทำการทดสอบแล้วก็จับเวลากันในช่วงบ่ายนะครับ จะพาทุกท่านนะครับวนดูสนามช้าๆนะครับเราจะเริ่มกลับรถกันบริเวณแถวๆนี้ก่อนนะครับอันนี้ตามกันมาใกล้ๆได้เลยนะครับตามกันมาใกล้ๆได้เลย ตอนนี้รถนำกลับรถแล้วนะครับ ทุกคนกลับรถตามครับ แล้วก็ตั้งแถวให้ตรงกันเอาไว้นะครับ หยุดที่รถนำจอด
โอเคกฎกติกาทราบแล้วใช่ไหมครับ วิ่งให้ถูกเส้นทางนะครับชนไพลอน1ตัวบวก2วินาที นะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเบรกให้อยู่ในช่อง นะครับเท่านั้นเองนะครับขับเหมือนตอนซ้อมนะครับอย่ากดดันตัวเองนะครับแต่ที่ผมมายืนพูดอยู่นี่ไม่รู้แอบกดดันหรือเปล่า
กดดันเยอะเลย
โอเค ปิดกระจกได้เลย
สัมภาษณ์คุณเบนนิดนึงครับ
ยินดีครับ
เมื่อกี้ไป มาสองสถานีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับก็ได้ใช้ทักษะ นะครับก็ฝึกให้มันมีทักษะนะครับในการเหยียบเบรกในการเข้าโค้งต่างๆนานา ดีครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
อากาศดีไหมครับ
ดีมากๆเลยอันนี้ ต้องยอมรับจริงๆว่าบุรีรัมย์เขาทำได้ดี
เอาละครับ
ถึงกับไหม้กันเลยทีเดียว
ถึงกับไหม้กันเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปอีกสถานีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปขับเต็มสนาม
ใช่ครับ บอกให้เรียบร้อยครับถ้าถึงแบบนี้ไปครับ เทียบเป็น
อันนี้เป็นการ
ตัวเลขเลยครับเรียงไปเลยครับ 1 2 3 4 5 ยาวไป
ขับ C ใหม่ 206 ครั้งแรกนะครับ
ทั้งหมด
เขาคุณเบนแล้วผมก็
โค้งครับ
อันนี้ยังไม่รับลง
นั่งคันครั้งแรกด้วยจองไป
สถานีแรกของทุกท่านครับ ต้นว่าอาจจะยังไปไม่ถูกนะครับไปเบรกหักหลบกันหน่อย
ยังไม่ได้ขับ จองไปตั้งแต่ <laughs> ยังไม่ได้ขับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนของโค้งที่2ครับ
สวยไหมครับ
ของสนามช้างครับ
สวยครับ
สวยเนาะ
ดูแบบ
C คลาสใหม่นะครับหน้าจอ
สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตครับเดี๋ยวพอเราไปอยู่ในสถานีของเราเนี่ย
มันจะขับดีกว่ารุ่นเดิม
เราจะเจอกับ pylon ที่เป็น
นิดนึง
mark จุดเบรกครับมี pylon 3ตัวมี pylon อยู่3ประเภทครับ
อันนี้เราจะไปสถานีสุดท้ายนะครับ ก่อนจะ ขับเต็มรอบ
ละครับตามกันมา
ถ้ารถเราเองเราคงไม่ขับขนาดนี้เนาะ
นะครับ ว่าดูกันแถวๆป้าย200ทางด้านซ้ายครับของโค้งที่จะไปถึงโค้งที่3เนี่ย
ไม่กล้าใช้
ท่านจะเห็น pylon 3ตัวอยู่ทางด้านซ้ายครับซึ่งในสถานีของ Corner Theory ก็จะมีเช่นกันครับตรงนี้ ไปครับ อันที่2นะครับในโค้งที่9นะ
ต้องมีเอียดเอียดหน่อยครับ
เอาโหเมื่อ โห speed ในโค้งที่9มากไปหน่อยไม่ยอมจอดในโค้งที่9ครับ บอกได้เลยว่าพอมันเป็นหลุมเนี่ยโค้งที่1โค้งที่1ขึ้นเราจะยากครับ
อันนี้คือ C220D นะครับ
ดังนั้นยอมที่ลงมาที่โค้ง9นิดหนึ่งนะครับ
ตัดโค้งครับตัดโค้ง
แต่ได้ต่อที่จะไปโค้งที่10 2 1 2ได้ง่ายมาก แดงวิ่งต่อเนื่องไปเลยรอบนี้เราจะไม่ต้องจอดครับวิ่งต่อเนื่องไปเลย
โอ้
ได้ไหมฮะ
เราวิ่งต่อเนื่องนะครับยังไม่ต้องกลับมาจอดครับ
โอเค โค้งมันสนุกดีเนาะ
ดีครับแผ่นแดงออกมาเนี่ยชิดซ้ายครับชิดซ้ายไว้โค้งต่อไปเป็นโค้งขวาครับชิดซ้ายเลยเราวิ่งกลางสนามอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเรา
พวกรถพวกนี้คือรถ
พื้นที่ตัวเองครับ
test drive หรือว่ารถ
รถ test drive ของ Benz Thailand ครับ
ในรอบที่มันเป็นการวิ่งเต็มสนามจริงๆเนี่ยถึงจุดเบรกเนี่ยแน่นอนเราต้องเบรกค่อนข้างหนักกว่าปกติแหละเพราะความเร็วที่เราส่งมาจะค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้เหมือนทำให้ทุกท่านได้รับรู้ได้เรียนรู้กับความเร็วนิดหนึ่งนะฮะ เป็นเส้นทางครับ แล้วในรอบที่เป็นการขับเต็มสนามนะครับแจ้งให้ทราบตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับเราจะไปเร็วที่สุดเท่าที่คนที่เร็วน้อยที่สุดไปได้ครับ เราจะไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้แหละ
รอบนี้นี่มันนะครับ
ไม่รู้ปิด traction ยัง
รอบนี้นะครับคันที่สีแดงนะและทั้งขบวนนะครับจะเข้ามาจอดนะครับ ทำการสลับคนขับกันอ้าวเดียวอีโอดีเลยตรงเนี้ยเนี่ยลายอย่างเงี้ยที่อยากให้วิ่งเลยครับเดี๋ยวเราก็จะเติมความเร็วครับเอาลายให้สูงก่อน รอบนี้ชิดซ้ายครับ
เดี๋ยวพอรับรถแล้วเอามาขับอีกสักรอบนะ
กลับมาทางซ้ายครับ
โอ้ไม่เอาฮะ
<laughs> ไม่เอา
แล้วก็สลับ
ไม่เอา ครับ
คนขับกันได้เลยนะครับ
เราจะใช้ให้คุ้มเลยเหรอ
ไปมองคนนั่งแล้วก็บอกว่ามาขับซะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตลูกค้าครับผม <laughs> ให้ลูกค้าถือกล้องให้นะครับคุณเบน เครื่องนี้ผมยังไม่เคยลองขับครับก็ เป็นการลองขับครั้งแรกเหมือนกันนะครับใน C Class 220D รุ่นใหม่นะ
ตัวนี้คือ C Class อะไรนะครับคุณอำนาจ
C220D รุ่นนี้จะเป็นรุ่นอวันการ์ด
ข้างบนกามันแตกต่างจาก AMG ตรงไหนฮะ
ก็คือตัวการตกแต่ง
ครับถ้าภายใน
นะครับพวงมาลัยภายในลายพวกนี้ครับจะไม่เหมือนกัน
คันแรกก็พร้อมแล้วไปได้เลยครับ
นะครับ แต่ว่าในส่วนของเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ
เราอยู่ station
สองเชิญ
แต่อันนี้ผมจะขับสู้คุณเบนไม่ได้นะครับ
ไม่แล้วครับ
ก็
สามไปได้เลยครับ
ตรงนี้ต้องเบรกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับสามลงได้เลย ไม่ไกลมองในทางที่อยากจะไปมองเห็นทางล่วงหน้าไกลๆ ดีเชิญ
อันนี้เราไม่เบรกครับ
ไม่เบรก ต้องเบรกอย่างเดียว
ไปได้เลยครับหน้ามาเลยครับ
เครื่องนี้ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับเครื่อง เลยโค้งไปนิดนึงครับ <laughs> เพลินไปหน่อยกับเครื่องนะครับ
เพลินเลยอะ
เครื่องนี้ 1,993 ซีซีนะครับดีเซล ถือว่าแรงเลยนะครับรอบนี้เราจะเข้า
ใช้พื้นที่ให้เต็มที่ใช้พื้นที่ให้เต็มที่ครับคัน
เต็มรอบนะครับ
C43 ใช้พื้นที่ให้เต็มที่เนี่ยเราออกมาเนี่ยขาออกจาก7มาจะไป8เนี่ยวิ่งกันกลางถนนหมดเลย
เราต้องเข้าใน
ฝั่งซ้ายเหลือเป็นคันรถกันเลยซีเหมือนกันซ้ายออกมาดีซ้ายออกมาจะได้ไม่
อ๋อ
ตรงนี้แหละ
ต้องถือรถไว้ครับ เดียวได้53ครับมาขาออกเราจะไม่ต้องถือรถนะครับ เนี่ยเข้าให้พอโอเคเอาเจ็ดเลี้ยว
จริงๆเราต้อง เหมือนว่าเราต้องมาให้เต็มที่ก่อน
อ่าแล้วเปิ
ข้างล่างพอครับคลายแล้วคลายพวงมาลัยไปใช้พื้นที่ให้เต็มที่ใช้พื้นที่ให้เต็มที่นั่นแหละแบบนั้นแหละลดน้อยลงนั่นแหละครับเป็นอาการประมาณนั้นนะครับ
ดพอ
อาการแบบนี้ต้องบอกว่าความเร็วไม่ต่าง
ความเร็วตอนนี้ประมาณ 103 104 ครับ
แต่ว่าแน่นอน
130ครับ 135
แต่เหมือนไม่เร็วเนาะ
140แล้วครับ
<laughs> รถ Benz นี่ ขับเร็วแต่เหมือนไม่เร็วนะครับ
ทีสีขาวใช้พื้นที่ด้านซ้ายให้เต็มที่ครับนั่นแหละแบบนั้นเลย
เอาอีกแล้วโค้งนี้ <laughs> แต่เอาอยู่นะครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่ทุกสภาพโค้งจริง
รอบนี้คัน 43จะต้องกลับมาจอดนะครับกลับมาจอด
รถเดิมๆแต่ว่าขับ ในสนามได้แบบสนุกมากนะครับ เดี๋ยวคันต่อไป43ให้คุณ Benz ได้ขับเต็มที่
ๆโอ้น่าจะมันแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำการสลับรถกันนะครับ รอสักครู่ ยังไม่ต้องรีบครับ ELE เพิ่งเข้าโค้ง 8 ไปถึงโค้ง 9 เอง
โอเคเครื่องใหม่
เป็นไงบ้างครับ
ถือว่าโอเคเลยครับ
อืม
ขับสนุก
ครับสนุกใช่
เดี๋ยวคุณเบนได้รถก็เอามาขับที่นี่สักรอบหนึ่ง
ดีครับคัน ELE เนี่ยขาออกจากโค้ง 9 ครับ
<laughs> ไม่เอา
อาจจะต้องยอมใช่ไหมเวลามองโค้ง 9 มันมองยากมาก
<laughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้ลูกค้าลงไปวิ่งนะครับ อันนี้คือเต็มรอบเลยนะครับ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ เพราะลูกค้าแต่ละท่านก็มีความชำนาญที่ ไม่เท่ากันนะครับ ก็เน้นความปลอดภัยแต่ได้อารมณ์เหมือน ไปขับในสนามแข่งนะครับ ประมาณนี้
โชว์รูมสามบุรีรัมย์ค่ะมี top up พิเศษให้ด้วยรางวัลที่3นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ สาขาบางนาวิภาวดีกาญจนาภิเษกก็จะมีของรางวัลนั่นคือ รางวัลที่3จะได้คาสปามูลค่า 10,000 บาท จาก MG นะคะมอบได้นะคะ และรางวัลที่1ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณสุรวิทย์ธีรภาคค่ะ
วันนี้เราขอรางวัลพิเศษกับพี่ตรงไว้แล้วว่าเราแจกรถไปเลย
วันนี้นะคะทางบริษัทค่ะเพชร BKK Group จำกัดนะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้ง
เทพที่มาแรงมากในตอนนี้นะคะ บางคนหมดแก้วเลย ต่อแก้วสอง
เราจะกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยขึ้นเครื่องนะครับ นก แอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางสู่ ท่าอากาศนาชาติ ดอนเมืองครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการไปทดสอบ Mercedes-Benz นะครับหลายๆรุ่นนะครับก็ไปทดสอบสมรรถนะของรถนะครับการเข้าโค้งการเหยียบเบรกการหักหลบสิ่งกีดขวางอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับก็ เราก็มีการทดสอบให้ลูกค้าได้เห็นนะครับว่ารถเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับ ขับขี่เป็นยังไงนะครับใน สมรรถนะสูงๆวิ่งเร็วๆเข้าโค้งเร็วๆอะไรเงี้ยครับแต่ในท้องถนนก็ไม่ต้องไปขับขนาดนั้นนะครับก็ ให้รู้ไว้ว่ารถของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับทำไมถึงต้องมาซื้อรถยุโรปนะครับรถ Benz BM Audi อะไรพวกนี้ครับ ที่มันมีความปลอดภัยสูงๆนะครับก็จะแพงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับสิ่งที่มันซ่อนไว้ก็คือ ระบบช่วงล่างระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับที่มันจะ เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถึงสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะได้ใช้มันนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพราะ ชีวิตของเราเนี่ย สำคัญมากกว่าสิ่งของนะครับ รถเนี่ยมีปัญหาก็ซ่อมได้แต่ชีวิตนี้อะไรบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม เพราะฉะนั้น เน้นย้ำกันอีกทีนะครับรถ Benz ของเราคุ้มครองแล้วก็คุ้มค่าด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ